พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เรื่องบสย.วันนี้เราทำงานร่วมกันมาหลายเดือนแล้วเป็นโอกาสได้มาตรวจเยี่ยมบสย.เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับ พี จี เอส ใหม่ของบสย.ด้วยซึ่ง พี จี เอส สิบ เนี่ยก็กำลังจะหมดซึ่งเราได้ต่อแล้วก็เราได้ขยายวงเงินไปให้ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เราอยู่ในระหว่างที่พิจารณาในเรื่องของ พี จี เอส สิบเอ็ด ให้กับทางบสย.ก็ตะกี้ก็คุยกันว่าอยากจะให้เน้นในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะของท่านนายกที่ประกาศในเรื่องของ IGNITE Thailand ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวการเพื่อสุขภาพหลายๆอย่างอันนี้ก็คิดว่าบสย.ก็ทำหน้าที่ของบสย.ได้ดีในช่วงที่ผ่านมาวันนี้ outstanding ก็เหลืออยู่สัก เจ็ดแสน กว่ารายจำนวน แปดแสน กว่ารายเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าผลงานของบสย.เนี่ยเป็นผลงานที่ช่วยเหลือ SME เราจริงๆในการเข้าถึงสินเชื่อซึ่งดูจากระบบปัจจุบันก็เอา ไอ ที เข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของการค้ำประกันรวดเร็วมากขึ้นหลังจากที่แบงก์เขาส่งมาถ้าในระบบออนไลน์เนี่ยเขาสามารถทำได้ภายในสามวันสามารถค้ำประกันได้เลยจนถึงทำสัญญาค้ำประกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้ความรวดเร็วได้มากขึ้นก็หวังว่าในอนาคตก็จะได้ขยายจำนวนลูกค้าได้มากกว่านี้แต่ถ้าดูยอดสะสมมาตั้งแต่ต้นเกือบสองล้านล้านค้ำประกันไปแล้วจำนวนถ้าผมจำไม่ผิดเกือบสองล้านรายเป็นสิ่งที่บสย.ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่มีความสามารถแต่ยังขาดในเรื่องของหลักประกันในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากทำให้ได้มากที่สุดอันนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องไปดูในส่วนเงินที่ภาครัฐสนับสนุนในโครงการนี้ในเบื้องต้นผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านตอนนี้อยู่ที่สสคละเรื่องอยู่ที่สสคเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็สามารถเอาเข้าได้ทันทีผมไม่แน่ใจวันนี้ พี จี เอส สิบ เหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่ก็ สองพัน มั้ย
ไม่ถึงแล้วครับท่านครับใช่ครับใช่ครับ
ไปถึงแล้ว สองพันแสดงว่าทำได้เร็วมากนะไม่เหลือ
ครับประมาณ
สองพันในระหว่างทางที่ยังไม่มี พี จี เอส เขาก็สามารถทำธุรกิจปกติของเขาได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำในเรื่อง พี จี เอส อย่างเดียวนะทางบสย.เขาทำในเรื่องของการให้ค้ำประกันแบบปกติที่ไม่ได้รับการชดเชยจากภาครัฐอันนี้ก็ทำอยู่แล้วหลายๆเรื่องก็คุยกันเรื่องงานหลายๆเรื่องเรื่องของสินเชื่อด้อยคุณภาพที่รับโอนมาอันนี้ก็เขาก็มีมาตรการที่บริหารจัดการซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้รับความสำเร็จเพราะว่าเขามีมาตรการเขาเรียกว่าอะไรม่วงเหลืองเขียวเดี๋ยวเขากำลังจะมีฟ้าออกมา
เขียวครับท่าน ตอนนี้บวกฟ้า มีมีฟ้าแล้วครับท่าน
อันนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคลีนโลนทั้งนั้นเขาก็มีแพ็กเกจออกมาซึ่งวันนี้หลังจากที่เขาทำเนี่ยผลประกอบการก็ออกมาดีขึ้นผลการที่แบบลูกค้าเข้ามาคุยในลักษณะที่มาปิดบัญชีหรือว่ามาปรับโครงสร้างหนี้กับทางบสย.มีสัดส่วนที่เยอะขึ้นผมให้นโยบายไปว่าถ้ามันมีความสามารถมากขึ้นเราก็อาจจะให้แพ็กเกจที่ดีๆกับลูกค้าอย่างนี้บ่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไปเจอกับเราอยู่ตลอดเวลา
ใช่ลงพื้นที่
ที่ที่กระทรวงอันนี้ด้วยความที่มันใกล้จะปีใหม่ก็มาขอบคุณเขาในช่วงที่ผ่านมานี่แหละเป็นโอกาสอันดี ตั้งใจจะมาคุยกับเขาเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เขากำลังจะเริ่มทำ พี จี เอส อันนี้เราก็มาคุยว่า พี จี เอส สิบเอ็ด ควรจะเน้นไปด้านไหนยังไง และไอ้เรื่องที่มีค้างค้างคาอยู่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่ามาแก้หนี้มา สามสิบ ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเรื่องนี้เท่านั้นเองขอให้ทุกคนมีความสุขครับ